นะครับ สนใจเครื่องเสียงนะครับ ฟังในบ้านหรือว่าห้องอาหารนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ ทำเพลงต่างๆนะครับ อุปกรณ์ไมค์ สำหรับทำคอนเทนต์นะครับ ร้าน ProPlugin อยู่ชั้น 3 ของ อาคารฟอร์จูนทาวน์นะครับ ท่านผู้ชมก็แนะนำอีกหนึ่งร้านนะครับ ผมอาจจะบอกรายการไม่ถูกเท่าไหร่นะ ผมอยากให้ท่านผู้ชม มาดูเองแล้วกันนะครับ คือเยอะมากเลย เหมาะเลยสำหรับนักดนตรีนะครับ หรือว่ากลุ่มที่เขาทำเพลงนะครับ ทำห้องอัดอะไรอย่างเงี้ย แนะนำนะครับผม ProPlugin ชั้น 3 อาคารฟอร์จูนทาวน์นะครับ ที่นี่ครบจบที่เดียวนะครับ